ไว้ชีวิตข้าเลยเธอข้ามีลูกแม่อยู่นะ
พูดมาก
โอ้โอ้แล้วพอ
พวกแกจะต้องชดใช้ไอ้พวกเวรอะไร
เฮ้อ
ว่าแต่มันเปิดยังไงนะ
เอาละฉันจะทำเอง เฮ้อ
เฮ้ยทำได้ไงเนี่ย ขอหน่อย โอ้ย เฮ้ยดีมาก
เออนี่มันข่าวอะไรเนี่ยอะไรละบอละบอ เอาละ มาเร็ว ฮะ ไปกันดีไหมคิริโตะ
เออไปกันเลย
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อน
โอ้นี่มันโรงผลิต skibidi นี่หว่า เฮ้ย ต้องรีบก่อน
ปลุกมันเลยไหมคิริโตะ
อย่าพึ่ง
โอเคก็ได้
ดูสิ โอ้ ชิบหายละ กู
เฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นน่ะ เนี่ย แกสนนะ เอานี่ไปกินซะโอ้ย เฮ้ยปิดประตู ไปเร็วคิริโตะ โอ้
เฮ้ย
โอ้ พวกแกสันแน่โอ้ฟังไว้ก่อนเถิด คิริโตะ
โอ้ไม่
เอานี่ไปมันช่วยนายได้ โอ้
เบอร์ลาลาคาเมราแมน พวกแก มาจบเรื่องนี้กันเถอะ ไอ้พวก skibidi